อัสสลามุอะลัยกุมจ้าจากคลิปที่ผ่านมานะคะ พวกเราได้แวะพักกินข้าวแล้วก็พักผ่อนกันจ้า แล้วคลิปนี้นะคะ พวกเราก็เตรียมเดินทางไปยังเมืองทออิฟและไปยังนครมักกะเพื่อที่จะทำอุมเราะห์กันจ้า อีกไม่นานก็ใกล้จะถึงเมืองทออิฟแล้วจ้าพี่น้องจ๋าพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ จากที่พวกเราเห็นหลายใครหลายๆคนเนี่ยเขาไปทำอุมเราะห์กันทั้งครอบครัวนะคะ มีลูกๆตัวเล็กๆไปด้วยนะคะ เราก็ขอดุอากันมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์นะคะ ตอนนี้ดุอาของพวกเราก็ได้ถูกตอบรับแล้วจ้า ตอนนี้นะคะ พี่น้องจ๋าเราก็อยู่ในเขตของเมืองทออิฟแล้วจ้า มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่อากาศก็ดีมากๆเลยจ้า จากระหว่างทางที่พวกเราขับรถมานะคะ ก็จะมีแต่ทะเลทรายแล้วก็มีภูเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่มีต้นไม้สีเขียว แล้วก็สบายตามากๆเลยจ้าพี่น้องจ๋าอากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ
อะไรอยู่อะไรกงคิงอยู่
King Kong.
空气， King Kong 空气不都一样吗？ King Kong。
ตอนนี้แม่นากับลูกสาวนะคะ เรากำลังมองหาร้านที่ขายเสื้ออาบายะสีดำจ้า เพราะเหมือนที่บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าพวกเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันเลยค่ะ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์จริงๆ พอถึงเวลาเราก็ได้มาทันทีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของวิธีทำอุมเราะห์เราก็ไม่ได้เรียนรู้มาเลยจ้า เราก็ใช้เวลาที่เรานั่งรถระหว่างเดินทางมาจนถึงที่นี่นะคะ อ่านดูอานะคะ แล้วก็ดูวิธีการทำอุมเราะห์ว่าทำยังไงบ้างการตอวัฟต้องทำยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเขตนี้แล้วจ้าพี่น้องจ๋าที่นี่เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลาตอนเย็นแล้วก็กลางคืนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะคะ เราก็คงจะได้แวะไปเล่นกันที่นี่นะคะ ที่นี่อากาศดีมากๆเลย แล้วก็ช่วงหน้าหนาวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทออีฟเมืองแห่งนี้นะคะ ก็หนาวมากๆเช่นกันจ้าต้องใส่เสื้อหนาวเสื้อคลุมกันเลยทีเดียวนะคะ
มึงพาทางนู้นมึงไปทางนี้หา หรอ
พอแล้ว
มันพาทางนู้นหรอ
ใครที่เดินทางมายังประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ สามารถเดินทางมายังเมืองทออิฟได้เลยจ้าพี่น้องจ๋าที่นี่นะคะยังเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศซาอุดิอาระเบียอีกที่หนึ่งเลยจ้าพี่น้องจ๋าใครที่มานะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวมาพักแล้วก็พาลูกๆมาเล่นกันที่นี่ได้เลยนะคะ และที่นี่ก็ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอิสลามเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจอยู่ณเมืองทออิฟแห่งนี้เลยจ้า
啊？
防狼喷雾，
啥？
防狼喷雾，
防狼喷雾，防狼喷雾就是喷坏人的。
听说很臭吗？那个
辣椒水。
啊，辣椒水啊，
嗯，
的破坏光学
辣椒防狼。
喷眼睛呢，喷眼睛之后一辣，它就
镜。
我们跟同学
喷它就伤害不到你了。
เรื่องไม่รู้
狼就是。
และตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงสถานที่ที่เราจะต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนะคะ เตรียมพร้อมที่จะใส่ชุดอิหรอมจ้ะพี่น้องจ๋าเริ่มเนียดการทำอุมเราะห์กันที่นี่เลยนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็เพื่อเตรียมตัวจะเดินทางไปตอวาฟบัยตุลลอฮ์ณนครมักกะนะคะ เดี๋ยวแม่นากับลูกสาวนะคะ จะเดินกันไปที่ร้านก่อนจ้าเพื่อที่จะหาชุดอาบายะสีดำเปลี่ยนใส่เสื้อผ้ากันให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันด้านล่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเขาจะมีสถานที่ไว้ให้พวกเราเรียบร้อยเลยค่ะ และหลังจากนั้นพวกเราจะละหมาดกันเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดินทางไปตอวาฟบัยตุลลอฮ์ณนครมักกะกันจ้า
إن الحمد والنعمة
نعمته
لك والملك
لك الملك
لا شريك لك
لا شريك لك.
لا شريك لك. الله أكبر.
และเราก็มาถึงด่านตรวจจ้าพี่น้องจ๋าเพื่อที่จะเดินทางเข้าไปยังนครมักกะนะคะ เส้นทางนี้นะคะ ให้เข้าได้เฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นจ้าคนที่ไม่ใช่มุสลิมไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปยังนครมักกะได้นะจ๊ะเขาก็เลยต้องมีการตรวจให้เรียบร้อยก่อนเดินทางจ้า
อันนี้ไม่เอาแค่ปาก
เราผ่านด่านตรวจกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางจากเมืองทออิฟไปยังนครมักกะเพียงแค่1ชั่วโมงเองจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าเส้นทางนี้นะคะจะบอกว่ายากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องลงจากภูเขาสูงมากๆเลยค่ะ ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะว่าทออิฟเป็นเมืองแห่งภูเขานะจ๊ะเราก็ต้องขับรถลงจากภูเขาแบบนี้เลยจ้าเรามาถึงที่นี่ในช่วงเวลากลางคืนด้วยจ้าพี่น้องจ๋าในการขับรถเดินทางแบบนี้นะคะ เราก็ต้องระมัดระวังกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องลงจากเขาสูงมากๆเลยจ้า ด้านข้างที่เป็นแสงไฟที่แม่นาถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ นั่นคือแสงไฟจากภูเขาที่พวกเราขับรถลงมาจ้าพี่น้องจ๋าจะบอกว่าสูงชันมากๆเลยนะคะ และเราก็ได้ลงมาจากภูเขากันเรียบร้อยแล้วจ้ะตอนนี้ก็ใกล้เข้าเมืองมักกะกันแล้วนะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์จ้ะพี่น้องจ๋าพวกเราก็เดินทางมาจนถึงแผ่นดินฮารอมเพื่อที่จะเตรียมทำอุมเราะห์ตอวัฟบัยตุลลอฮ์กันแล้วนะคะ
不然呢？能不能不要从我前面呀？那里都是中国人。
给那个人在那个人帮我拍一下。
อัลฮัมดุลิลลาห์จ้ะพี่น้องจ๋าพวกเราได้ทำอุมเราะห์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราดีใจตื้นตันใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นแขกของพระองค์ในครั้งนี้ ก็ขอดุอาให้พวกเราได้กลับมาเยือนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ในทุกๆปีเลยนะคะ และขอให้พี่น้องมุสลิมทุกคนได้มาทำอุมเราะห์ทำฮัจญ์ณแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆเลยที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า